เอาทุกคนลงมาแล้ว ขับรถรับส่ง
ยังหิวข้าวอีกทีบอกบ้า
เซฟหนีหนีไปเที่ยวเลย
ไป
อ๋อ ยี่สิบเจ็ดพี่ก็จะไปเที่ยวหรือไปไหน ถามอีก
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เรา มาหอดแล้วกับที่ย่างไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะตอนนี้เป็นลานจอดรถ อันนี้ก็เป็นต้น
มันใหญ่จังวะใหญ่กว่าที่คิด หนูน้ำแดงมาให้ ยักษ์จัด อันนี้ตัวหนึ่ง คุณปู่แล้วชัดเลย เอาแล้วตรงนี้หายไปไหนวะ
อันนี้ก็เป็นรถไฟจริงนะท่านผู้ชมเป็นรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ตรงนี้เราจะดางจะลาง จะลางโอ้โหยังเลย อันนี้ก็ครั้งที่สอง หมูพูดพูดไม่ออกเลย
อันนี้ก็เป็นหัวรถหัวจักรรถไฟเก่าท่านผู้ชมเป็นหัวจักรรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สองพี่น้องเป็นรถไฟของญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นประวัติท่านผู้ชมแต่ว่ามัน ขึ้นขี่สนิมเมื่อแล้ว แบบเริ่มใช้งานเลิกใช้การ บริษัทผู้สร้าง เคยใช้การใน แขวง
จะแขวง จะแขวงของชาติ
ไม่กันพี่น้อง เอาละท่านผู้ชมตอนนี้บาวโบมาหอดแล้วท่านผู้ชมเป็นบรรยากาศของสะพานท่านผู้ชม สะพานข้ามรถไฟจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชมเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีเองที่ขึ้นชื่อซึ่งวันนี้บาวโบสิพาท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งเลยครับชมบรรยากาศท่านผู้ชม นี่เลย ไอ้ที่บาวโบ ดีใจคือบ่เคยมาจังซี่พี่น้องบ่เคยบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นสถานที่นะพี่น้องบ่ต้องตกใจว่า มันสิละคนลาวพี่น้องบ่เคยเห็น นี่เลยคือสถานสถานีรถไฟท่านผู้ชมเป็นสถานที่รถไฟ สายมรณะ ส่วนเรื่องราวข้อมูลนะท่านผู้ชม บ่าวโบบ่ฮู้เนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวโบเป็นแค่นักท่องเที่ยวบ่บ่เคยเห็นพี่น้องบ่เคยเห็นวันนี้เราจะมากับสาวแย้ท่านผู้ชม สวัสดีครับ อันนี้คือน้องสาวเขาจะพาเราเที่ยวนะครับเพราะว่า
Hello my friend
บ่าวว่าก็เป็นคนลาวนะพี่น้องเนาะบ่เคยบ่เคยเห็นสถานที่เลยครับ มื้อนี้มากับน้องสาวเพิ่นเพิ่นสิพาเที่ยวเพราะเพิ่นเป็นคนไทยเนาะ
เออใช่ละ
เคยมาเที่ยวจักเทื่อน้อง
สามแล้วสี่แล้วห้าแล้วหกแล้ว
สามแล้ว เอาแนะนำชื่อหน่อย
เจ็ดแล้ว ชื่อโอปอค่ะ
น้องเขาชื่อโอปอนะไม่ไม่ใช่สาวแย้นะท่านผู้ชม
ว่าอย่าไปจกปาก
เอาละท่านผู้ชมสำหรับท่านที่จะมาเนี่ยฮะสำหรับท่านที่จะมาท่านผู้ชมขอแนะนำว่าให้แนะนำ
พกร่มค่ะพกร่มพกร่มเลย
พกร่มมาด้วยนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากท่านผู้ชม
ครีมกันแดดด้วย ครีมกันแดดด้วย
แต่ตอนนี้บาโบกลับมาช่วงเวลาบ่ายสามท่านผู้ชมถือว่าแดดก็ร้อนร้อน
คนหลายแห้งพี่น้อง อ๋อลืมลืม character ว่าต้องว่าวไทย
อันนี้คือคนหลายครับพี่น้องเป็นช่วงบรรยากาศวันหยุดวันสงกรานต์ มาเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในกัน
ไป
จังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชมก็สิมีสถานที่ลองท่องเที่ยวหลายๆแห่งท่านท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นน้ำตกและก็สถานที่วัดวาอารามท่านพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่าวโบกับพิเศษแน่พาพี่น้องมาเบิ่งอ่าแหล่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเลยนะพี่น้องเนาะเป็น อ่ารถไฟสายเก่าเลยพี่น้องสมัยญี่ปุ่นพุ่นแหละเพิ่นว่าเป็นรถไฟที่สายรถไฟที่เพิ่นมาเที่ยวกันหลายที่สุดเลย มุมสูงท่านผู้ชมมองลงไปข้างล่างเห็นวัดและก็รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ริมน้ำอย่างสวยงามเลยท่านผู้ชม บรรยากาศร้านอาหารข้างล่างเป็นบรรยากาศร้านอาหารแพร่ล่องแพ
ลานเบียร์มีลานเบียร์ด้วย
แล้วมีลานเบียร์เหรอ
เออเนี่ย
เขาจะมีงานช่วงไหนก็ไม่รู้
ช่วงเย็น
อ๋อเขาจะมีงานช่วงเย็นเพราะว่าช่วงนี้ก็น่าจะเป็นอากาศที่มันร้อนนะครับช่วงเย็นจะเป็นวิวดีมาก
น่าจะเป็นช่วงเย็น อ่าฮะ ก็ได้
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ อ่าไม่พูดด้วย <laughs> เขาไม่พูดเขาไม่พูดกับเราครับ เดี๋ยวนี้ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวโบก็เดินมาหอดกลางแม่น้ำเลยท่านผู้ชมจากนู่นมาหอดพี่กะ
บอสิฮอดริมแล้วสิฮอดริมแล้ว
ฮ้อนอากาศก็ฮ้อนหลายก็ถือว่าฮ้อนตอนนี้แต่ก็บ่เป็นหยังสู้ๆ
เดี๋ยวเขาจะ ให้กำลังใจตัวเอง
ท่านผู้ชมปกติแล้วรถอ่ารางรถไฟนี่ก็สิมีรถแล่นมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงเข้ามาก็บ่พอเพราะว่ารถไฟก็เป็นรถไฟที่แล่นพานักท่องเที่ยวไปเที่ยว อืมเรากำลังไง เดี๋ยวพี่ฮัลโหล เอาสำบายดี สำบายดี คุณ อยู่มาได้ไส อยู่มาได้ไส
ฮัลโหล
มีบักหำเลยบักหำ บักหำ
You speak Thailand.
ไปเดี๋ยวเขาไปหายายเราจะขายอย่าง
ปลา
มึงจะสปอยทำไมอ่ะ
ป้าขายอะไรอ่ะ
ปลาไปเร็ว เอาซื้อปลาไปนะจ้า
ปลาอะไรป้า
อะไรจ้า จะจับมาจ้า
จับมาดิโอ้โหไว้อยู่ที่จับเนี่ย
อะ
จับไว้อยู่บ่จักบาทนี่
ถุงละแปดสิบ
ถุงละแปดสิบสองถุงหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบสองถุงร้อยหกสิบ
โอ้โห
<laughs>
แล้ว ไม่รู้เรื่องเลย
เอาเอาถุงหนึ่งเอาปลาดุกกัน
เออ สงสารที่อยากจะหน่อยวันนี้วันพระด้วย
มันพระต้องปล่อยปลาป้าไม่ใช่มานี่
อยากจะจับมาลูกนะเนี่ย
ถ้าป้าจะไหวเหรอ
เดิน อยู่น้ำแห้งแล้วจับบ้านใหญ่มาเดินเหนื่อยทักตายแน่กูมาเดี๋ยวนี้แล้วร่มคันหนึ่ง
โอ้ ถุงเท่าไหร่นะ
แปดสิบลูก
สองถุงร้อยหกสิบ
เออ
นะถูกต้องสองถุงละแปดสิบ
ถั่วต้ม
อะ
สองถุงหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเหมือนเดิม
โอ้โหพูดจะยึด
ถุงละแปดสิบสองถุงก็ร้อยหกสิบ อ่าถุงร้อยแปดสิบ
เอากี่ถุง
หรือที่นี่ไปปล่อยที่บ้านได้ไหม
ทำใจปลาเลี้ยงได้ไม่ใช่ปลาตลาด
ปล่อยในบ่อจ้า
ปลาจับเองเลี้ยงได้เลย
เอาหกสิบนะ
เท่าไหร่
หกสิบได้แปดสิบป่ะ
แปดสิบ
ร้อยหกสิบ
เอาถุงเดียวถุงเดียว ถุงเดียว
ถึงเดี๋ยวร้อยแปดถึงเดี๋ยวก็แปดสิบ
ถุงเดียวแปดสิบไม่ใช่ร้อยหกสิบป่ะ
ก็ส่งก็ถ้าส่งถุงอ่ะ
สองถุงละร้อยหกสิบถุงเดียวแปดสิบ
เออ
อ่าไปแล้วป้าผมจะไปปล่อยนะ
เออไปปล่อยเลย
ป้าก็ปล่อยบ้างนะวันนี้มันพระ
ยายป้าไม่ปล่อยละ ยายจะจะกระโดดสะพานตาย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินไปนู้น
นี่นี่นี่ตรงนี้
ยายเองดีกว่า
ตรงไปมันจะมีทาง
ไหนถามดูเลยมีไหมตรงไปมีนะ
ลงอยู่ หืม
ตรงไปมีทางเลยนะ
ตามมา
นี่ฮะ นี่แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ชื่อลีโอครับ
เขาชื่อลีโอเขาจะพาพี่โบไปดูทางรถไฟ ไป
ปล่อยปลาจ้
จะพาไปหาทางลง
ป้าเขาว่าถุงละแปดสิบสองถุง
ร้อย
ร้อยหกสิบ ถุงเดียวร้อยหกสิบไม่ใช่ก็แปดสิบครับ
โอเคก็บอกร้อยหกสิบ
รู้ไหมว่าระยะทางมันเท่าไหร่ลืมถามป้าระยะทางความความยาวเท่าไหร่
ความยาวน่าจะประมาณ
ระยะทางความยาวมันเท่าไหร่ มาเท่าไหร่
ทางรถไฟนี่นะ
ได้
ก็ สามร้อยเมตร
รถเนอะ
อันนี้คือทางรถไฟจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชม
นี่บันไดทางลง อันนี้อย่าลืมไปลงตรงนู้นดีกว่า เพราะอันนี้มันเก่า
ไม่ต่างกัน
เฮ้ย
นี่ทางรถไฟ
โหมันก็พากู
ไปแล้วเราจะเดินไปสุดเลยลูกเร็ว
อย่าดีกว่าเราตรงนี้แหละไปปล่อยปลาแต่ปลามันตายก่อน มาเลยมาเลย
คือที่พามาเบิงนี่ครับบ่แม่นอีหยังเลยพี่น้องบ่เคยเห็นก็เลยพามาเบิง เราจะเดินไปจนสุดเลยแล้วก็เดินกลับมา แล้วก็เดินไปปล่อยปลากัน เนี่ยซื้อปลามา
ปลาตายก่อน
ไปปล่อยไหนอ่ะ
ปลาตายก่อนแน่ๆเฮ้ยเราสารปลามาหมดคนแล้วเนี่ย
ไปปล่อยไหนพี่โบ
เราจะไปปล่อยข้างล่างปลา
มีคนปล่อยกบลงคลองแล้วมันก็ไม่มีสลิงขึ้นมันเลยไปปล่อยตรงกิ่งนั้น แล้วมันก็มีคนจับเอาไปขายบอกว่าปล่อยปลาจะปล่อยปลาทำบุญนะพาน มองไปข้างหน้าเพิ่งรู้สึกตัวได้ว่า
ไม่มาลายตา
ปลาตายแล้ว เฮ้ยตรงนี้
มาเร็วมาเร็ว
ไม่มีใครแล้วจะมาปล่อยปลาตรงนี้
นั่นเห็นไหม
ก็ว่าแล้วอ้วนเหมือนพี่บอล
ตอนนี้ ตอนนี้บาโบกับยางมาจะจนสุดเส้นทางรถไฟแล้วท่านผู้ชม
ก็มาสุดแล้วจะทำไงต่อล่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเบิ่งนี่
โทรหินกลับไปไง
อันนี้จะเป็นศาลาเก่าท่านผู้ชมศาลาเก่าของเจ้าหน้าที่ อันนี้เป็นศาลา สะพานแควใหญ่
หกปวกกิน
อันนี้ก็เป็นสะพานสะพานเก่าท่านผู้ชมปกติแล้ว
สะพานตั้งแต่สงครามโลกที่สองที่ทหารญี่ปุ่นนั้นได้สร้างขึ้นมา
ไอ ฮะ สะพานสะพานตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองทหารญี่ปุ่นสร้างขึ้นมาใช่ไหม
ใช้แรงงานคนไทย
ใช้แรงงานคนไทยท่านผู้ชม รู้จักระยะทางไหม
ก็ ไม่ก็น่าจะประมาณสามร้อยเมตร
ว่าประมาณสามร้อยเมตรเขาบอกไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม น้องเขาว่าประมาณสามร้อยเมตรไม่น่าเชื่อนะฮะอันนี้ก็คือเป็น
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
เป็นเป็นไอ อันนี้จะมีรถไฟวิ่งจริงนะท่านผู้ชม
วิ่งจริงถ้าไม่วิ่งสร้างมาทำไม
มีรถมีรถไฟวิ่งจริงเป็นช่วงๆอันนี้แบบโบก็จะพาท่านผู้ชมไปไปปล่อยปลาท่านผู้ชมหลังจากที่อุดหนุนย่ายเล่าเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะก็จะพาพี่น้องไปปล่อยปลาปลาเด็ก
มาลงทางนี้
ๆอันนี้คือน้องอะไรนะ
น้องโอปอ
โอปอ
น้องโอปอนะท่านผู้ชมไม่ใช่น้อง
น้องตุ้ม
ไม่ใช่น้อง
อึ่งอ่าง
ไม่ใช่น้องแย้นะท่านผู้ชมเป็นน้องโอปอไป
อะไรอ่ะมันจะตั้งชื่อให้แล้วก็ลืม
เมิร์ดวิ่งลงไปเลยตกไปเลย
ปล่อยปลาเลยครับ
ปล่อยแถวนี้
เอาตรงนี้ตรงนี้นะโอนครับ
ประวัติ
ไม่ปล่อยอยู่นู้นปลาใหญ่มันกิน
โอ้
นั่นไงเทียบเลยปลาช่อนน้อย
อันนี้นะถ้าจะปล่อยตรงนี้นะท่านผู้ชม
มันจะมามันจะไปต่อกับปลาช่อนน้อยบ่
สาธุขอชีวิต
เฮ้ย เจอปลาช่อน
วันนี้เราปล่อยเราปล่อยชีวิตปลาไปตั้งหลายชีวิต
เจอปลาช่อนน้อย
ปล่อยปลาไปตั้งหลายชีวิต อ่ะสาธุไปเลย
มันจะไปต่อ เมื่อกี้หนูเจอ
อะไรก็เป็น เป็นไอ้บรรยากาศ บรรยากาศมุมสูงๆท่านผู้ชมหลังจากที่เราลงมาจากข้างล่างเลี้ยวขึ้นไปข้างเทิง
พี่โบ ฟังก่อนหนูเจอปลาช่อนตัวใหญ่มันจะกินมันจะมากินปลาดุกหรือเปล่า
อืม
หนูเห็นอยู่ในนั่นนะโพรงนั่นนะ
อันนี้คือแม่น้ำแควใช่ไหม แม่น้ำแควใช่ไหม
เอาไม่เลี้ยงเลย
ไอ้หนูอันนี้คือแม่น้ำแควใช่ไหม
ใช่
แม่น้ำแคว
นี่ก็เรียกไอ้หนูน่ะเรียกลีโอได้ไหม
ไป ตรงนั้นเราเราจะเดินไปดูก่อนไปดูน้ำกัน ระวังตกน้ำนะให้หนู
ถามน้ำนี่ด้วย
โอ้ยอย่าขยับไปดีกว่าน่ากลัวขยับขยับไป
อย่าเพิ่งเราต้องถ่ายเราต้องถ่ายฉากนี้
เฮ้ย
คนขยบไม่กลัวคนไม่ได้ขยบกลัว
มีนำเที่ยวด้วย
อันนี้มีเรือนำนำเที่ยวด้วยท่านผู้ชม เรือนำเที่ยว
นี่ไงปลาดุก
เที่ยวที่ไหนนะครับ
เที่ยวค่ำ
เที่ยวถ้ำโอ้เรายังไม่รู้
ไอ้เนี่ยใช้เวลาชั่วโมง
อ๋อเที่ยวถ้ำ
พอเรือจอดปุ๊บเจอช่องเขาขาด พอเดินไปหน่อยชื่อพระสังกัจจายองค์ใหญ่แต่เนี้ยมีร้านกาแฟเต็มยอดเขาเลย
อ๋อ เราก็ไม่รู้เนาะเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าเราค่อยมาเที่ยวกันเพราะว่าเราไม่รู้เวลามันจะหมดนะครับป๋าขอบคุณครับ
นะครับ
นี่ครับถ้าใครจะไปเที่ยวท่านผู้ชมมันจะมี
มีโอกาสหน้าบอลเนาะ
ถ้ำเขาปูน สุสานช่องไก่ พิพิธภัณฑ์
สะสลาน
ไป
ช่องไก่
เดี๋ยวเอายางกลับไป มาเบิ่งรางรถไฟกันมีแต่รางรถไฟท่านผู้ชมเพราะว่า
อ่านยังไงให้สุสานช่องไก่ครับ
มันเป็นสถานรถไฟเก่าแก่
อ่านยังไงให้เป็นสุสานช่องไก่มันสสารช่องไก่
สุสาน
สาร
เออ
เป็นกันป่ะไปถ่ายเล่นกัน
ถ้าสีดำเป็นนิลค่ะ อันนี้คือก้อนนิลที่ยังไม่ได้เจียที่มีเฉพาะเมืองกาญ
อันนี้อะไรนะนี่
ใช่ค่ะแล้วพอ
นี่คือก้อนก้อนดินใช่ไหม
พอเจีย
นิน
อ๋อ
นิน
อันนี้คือก้อนนิน
เอาหน่อยห้าบาท
อันนี้คือก้อนนินมีเฉพาะ จังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชม
นี่ดูก้อนนั้นอันนั้นใส่กว่า
แต่ว่าอันนี้ทำแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ราคามันเป็นยังไงบ้าง
อันนี้หกร้อยค่ะ
โอ้มันมัน
ใช่ไหมไหมเอาไหม
ถ้าเล็กๆข้างหน้าเส้นละหนึ่งร้อยค่ะ
จะไม่กินแล้วอืม
อันนี้ อันนี้สวยงาม
ไป เอ๊ะไปเปล่า
อ๋อมา
อันนี้อันนี้
ไปซื้อไอติมก่อน
มีอะไรบ้างพลอย
ลงมาดิ
ไม่ใช่ดูอะ อันนี้กับนี้เหมือนกันไหมฮะ
อยู่ที่ขนาดค่ะ ถ้าก้อนใหญ่ๆจะหายาก มันก้อนหนึ่งเป็นร้อยๆกะรัตอะค่ะจะหา
มันจะหาได้จากที่ไหนบ้างครับนี่
ที่อำเภอบ่อพลอยค่ะ
จะหาได้ที่อำเภอบ่อพลอย
อันนั้นเป็นหยกอะ
เป็นของที่มันมันหาได้ยากนะ เป็นไงบ้างพลอยเธอจะเอาอะไรบ้างไม่เอาเลย
ถ้าพวกข้างหน้านั้นหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เอาอันนี้ไปฝากพี่ชม
อืม
มันจะเป็นหมวก
อันนี้ก็จะสวยงาม อันนี้เป็นงานมือทำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแม่ค้าร้อยเองค่ะ
อันนี้เป็นแม่ค้าร้อยทำเองท่านผู้ชม ราคาก็จะแตกต่างกันตามแต่ละขนาดอันนี้ก็คือ
อันนั้นตรงกลางเป็น tiger eye หินตาเสือค่ะ
อินต้าเสือ
มันไม่
ใช่นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ที่น้องผู้หญิงจับอะค่ะ
อันนี้อันนี้
อืม
อันนี้น้องผู้หญิงจับอะค่ะ ตรงกลางเป็นไท tiger eye หินตาเสือ
อันนี้เขาเรียกว่า tiger eye หินตาเสือ มีเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้น
เป็นพลอยค่ะ
ก็คือขึ้นชื่อได้ว่าของดีเมืองกาญจนบุรี ไปก่อนเลือกก่อน
อ๋ออันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นเหมือนกึ่งกำไลนิ่ม จะทรงกำไลนิ่มหน่อย
อันนี้คืออะไรเม็ดเล็ก
อันนั้น tiger eye เหมือนกันค่ะ
ๆคือเป็นหินหรือเป็นอะไรคะ
เป็นไม้ที่กลายเป็นหินค่ะ เขาเรียกคดไม้สัก
อืม
แต่ว่าภาษาทางที่แบบกลางๆ คือ tiger eye หินตาเสือ เป็น tiger eye ทั้งเส้นก็มีก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ โอ้นี่เป็นกระดิ่ง เนี่ยค่ะ เป็นไม้ที่กลายเป็นหิน
พี่พวกเอาแบบไหนเอาแบบนี้
ถ้าอย่างพวกนั้นก็หนึ่งร้อยบาท คือกรณีซื้อฝากอะนะคะ แบบราคาไม่สูงเกิน ถ้านี้ก็เหมือนใส่เอง เป็นไม้ที่กลายเป็นหิน tiger eye บางคนก็เรียกคดไม้สัก
คือคืออันนี้ที่ยังไม่ได้
ยังไม่
คือเดิมๆใช่ไหมตัวนี้
ใช่ค่ะ ขุดมาเจอแบบนี้แล้วค่ะ
อ๋อขุดมาจะเจอแบบนี้
แล้วก็ไปเจียก็เป็นลักษณะพวกนี้ เป็นผู้หัวแหวนสีดำๆก็คืออันนี้แหละค่ะ นิล ที่เขาเรียกว่าเพชรนิลจินดานี่คือนิลนี่แหละค่ะ
อ๋อ
เป็นหนึ่งใน เป็นพลอยชนิดหนึ่งค่ะ อัน tiger eye ที่จับเมื่อกี้น่าสวยนะคะ
ไหนอะเมื่อกี้อันนี้อะจับอันนี้
มือนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งเป็นอันนี้ tiger eye เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อันนั้นวงมันจะเล็ก บางมันมีวงเล็กวงใหญ่อะค่ะ
ตรงนั้นเราแค่เลย
เป็นหินรวมๆหลายๆสีก็มีนะคะ อันนี้ใส่พระ ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วท่านผู้ชมอุดหนุนของดีกาญจนบุรีให้แม่ค้า หนึ่งชิ้นท่านผู้ชม สวยงาม
แล้วก็อีกหนึ่งชิ้น
อ่าอันนี้ไอติม <laughs> ป่ะเดี๋ยวจะจะเดินย้อนกลับไปทางเดิมท่านผู้ชมหลังจากที่เรา
ปล่อยปลาแล้วก็โดนปลาช่อนกินแล้วเรียบร้อย
เดิน ปล่อยปลา โอ้โห <laughs> ยังยังยังไม่โดน
เห็นเห็นรอดอยู่ตัวหนึ่ง
ปลา
หนึ่งสอง เออก็ไปปรับเอาไงแต่คือมึงเข้าใจไหมว่าถ่ายปุ๊บต้องไป save save แล้วค่อยกดออกแล้วค่อยถ่ายใหม่ถูกไหมล่ะ
นอกจากร้านรถไฟก็มีของกินนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมตลาดตรงนี้ก่อนที่จะเดินเข้าไปก็มีของกิน อันนี้ก็น้ำเย็น ชื่นใจสวัสดีครับแม่ค้า ขายดีไหมฮะ
ได้เรื่อยๆจ้า
แสดงว่าคนเยอะใช่ไหมครับตรงนี้
อ่าตรงเนี้ยเหรอ
โอเคครับ
คนเหรอ
เอาด้วยครับขายยังไงไหมครับ ชุดหนึ่งจ้ะ เราจะมาชิมขนมปากหม้อนะท่านผู้ชม ตรงนี้คนเยอะไหมครับขายดีไหม
ได้เรื่อยๆค่ะก็พอมีคนอยู่
อย่าซูมใกล้เดี๋ยวคนดูเขาหิว
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องปิดนะฮะเดี๋ยวชิมเลย นี่ตังจ้ะ แบงค์พันเลยพอเลยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย เดี๋ยวชิมก่อน นี่ อืม ชิมนะ อร่อย ครับ
จับไปหิว อืมจับไปเด้อ
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวโบ้ก็พาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศของรางรถไฟสาย แม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนะพี่น้องเนาะ อ่าบรรยากาศกันเพียงเท่านี้ล่ะท่านผู้ชมบ่าวโบ้กับบ่ค่อยฮู้เรื่องราวเนาะบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องก็เลยมาเบิ่งครั้งแรกของชีวิตแต่บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละก็ขอขอบพระคุณน้องชาย
เลียว
น้องลีโอแล้วก็น้อง
โอปอ
น้องโอปอท่านผู้ชมเราก็จะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปบ่าวโบ้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
อยากรู้เรื่องอีกไป search ใน Google
เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่ต้องให้โอ้ย